สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SOFTRACK Podcast วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม คือวันสำคัญที่องค์การยูเนสโกได้กำหนดไว้ ในนามว่า วันต่อต้านการค้าทาสและการลบล้างการเป็นทาสสากล ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 200 ปีก่อน ในคืนวันที่ 22 ต่อเนื่อง 23 สิงหาคม คศ 1911 ทาสชาวแอฟริกันในเฮติ และซานโตโดมิงโก ได้รวมพลังลุกขึ้นสู้กับนายทาสชาวฝรั่งเศส การลุกฮือครั้งนั้นคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติเฮติ นำไปสู่การเลิกทาส และทำให้เฮติกลายเป็นประเทศแรกในโลกใหม่ ที่ประกาศเอกราชและยกเลิกทาสอย่างเป็นทางการ แล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องอย่างไรกับประเทศไทย แม้สยามจะไม่เคยตกเป็นอาณานิคม และไม่เคยผ่านการค้าทาสข้ามทวีป แต่บ้านเราเองก็เคยมีระบบทาส ทั้งทาสในเรือนเบี้ยและไพร่ในสังคม จนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงมองเห็นคุณค่าของมนุษย์ และได้ประกาศเลิกทาสอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรัด แต่ทำให้ทุกฝ่ายปรับตัวได้ ในที่สุดเมื่อปีพุทธศักราช 2458 ทาสไทยทุกคนได้รับอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ประเทศไทยของเราให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน เสรีภาพ และศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์ไม่แพ้ประเทศใดในโลก ดังนั้นวันที่ 23 สิงหาคม จึงไม่ใช่เพียงวันสากลที่ห่างไกลเรา แต่ยังเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้คนไทยระลึกถึงเหตุการณ์การเลิกทาสในบ้านเรา และเป็นเครื่องเตือนใจว่า วันนี้เราทุกคนมีหน้าที่ร่วมกัน ในการปกป้องเสรีภาพ ต่อต้านการค้ามนุษย์ และรักษาศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์ให้คงอยู่ตลอดไป เพราะเสรีภาพคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม SOFTRACK Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ